เออ
มันมีแต่เจ้าเนาะ
สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ Channel อีกแล้ว มากินข้าวนำยายทิพย์นะบัดนี้ เบิ่งกับข้าวโอ้ย
ตัวเนี้ย
ปลาทอดพี่น้อง ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ อันนี้กับผักแก้มเนาะนี่เนาะมีหลายอย่างเด้อ บักทั่วผู้บักแตง ผักขาก็มี อันนี้แม่นหยังเขาเอิ้นหยังยายผักก็หยังกัน
ตูมฝรั่ง
บัก ใบบักตูมฝรั่งพี่น้อง ก็มีปลาทอด ไก่ทอด มามาแซ่บๆน้ำยายทิพย์มา มายายกินเลย ไม่เห็นดอก
กินมือข่อยบ่ บางกองเจ้าบ่
บ่ เราขอไปนั่งทางนี้ก็ได้
อืมเออนั่นน่ะนั่นน่ะ
มื้อนี้กินข้าวกับหมู่ก็บ่เห็นหน้าดอก
แล้วบ่มากอง
เราย่านกล้อง ผักมันบังกันเอามาทางนี้ผักนี่ ข้าวกับก้อยเนื้อพี่น้องมา เดี๋ยวเขาก็ใช้ของเขาเสมอเหรอ เขากินน้ำแต่หมักหุ้งหมักไหม
พ่อบ่เหงาว่าติ
กินได้คำใหญ่ๆอย่างเดียว อยากให้ได้ลอง
ก็ไม่ร้องชอบคน
ได้ลองกินอืม ได้ลองแล้วกินเป็นแซ่บ
เว้าได้ไหมล่ะ
อืม
เว้านำได้ไหม
อืม ก็เต็มปากก็บอกว่าเนี่ย มีหมู่กินข้าวเริ่มมื้อนี้ยายทิพย์
แซ่บคักนะ
อืม หมู่มาเฮ็ดงานนำ
คือว่าหมู่ย้านกล้อง
<laughs> เสียดายแต่ เที่ยวยำยังบ่ได้นี่แหล้วปวดแขน พุ่นเขากล้อง
เขาประยุทธ์ตัว
อืม หืม
เขาประยุทธ์ต้น
อืมอืมว่าเขาไป
คนละเครื่องกันเดียว
อ๋อ เขาประยุทธ์
ของเคยก็คือกันก็อยู่เกาะสมุยนี่แหละอืม
นี่ถ้าของประยุทธ์เนี่ย
แป๊บ ถือตัวสองคนก็สามพันแม่นบ่
อืม
ได้เขาทุ่งหนึ่งเขาทุ่งนี่ก็ พันห้าสิบบาท
คือว่า เขาเขาจะเอามาให้หลายอยู่คือได้ซื้อ
ข้าวเหนียวหาถุงแหม
อืม
เอาไปวางงานลูกเดียว
อืม
เราก็หูตัวว่าเพิ่นเช่นเราเป็นคนยังไง
อืม
สีไว้ลูกเคยก็เอามาให้สีมางามงามสองถุง ผู้ใดมาก็เอาให้ไว้สิปานเจ้าของหมดเห็นหน้าเดิน
อืม
ส่วนมากมีแต่เหี้ยเล่าแหละสองคนอยู่หั่น บางคนก็ยกไปให้เป็น เครื่องสอบ เหี้ยผู้ใหญ่มากก็ตักให้ใส่ถุงให้
ปลาคอแดดเดียวพี่น้องเอ้ย อืมมันทอดได้
อืม
กินบ้างมัน มันทอด
มันยังก็เขาเปียกขึ้นหันสามถุงก็บอกให้นาดอนเอาไปสีข้าวเจ้า ของท่านให้สี
มันบ่กินก่อยมันข่อย
กินอยู่ อืมข่อยเก็บท้องบ่รู้จักกินหมด กินข้าวกระปุ้นแซ่บๆจ้ะ
อืม
แม่ชมพู่แล้วมาเก็บมาให้ ไปโรงแรมแล้ว
อยู่เกาะสมุยแม่นนั่นยายอิด อ้วนยายอุด ยายอิดว่าซั่น ยายอุดว่า ยายตีเพิ่นเดี๋ยวมาปลูกมาเอาไปปลูกเด้อเพิ่นว่า
อืม
ที่ไปปลูกใส่บ่มีที่เจ้าของเนาะ
ตุ่มฝรั่ง
อืม
เพราะว่ามันหอมดี
ซุ่มอยู่พุ่นก็คิดฮอดข่อย โทรถามข่อยถามหาข่อยเรื่อยกับพี่แอม
ไป
ซุ่มอยู่เกาะสมุย
ผู้ใด
ซุ่มยายอุดน่ะ
อืม
เจ้าของบ้านเก่า
เจ้าของบ้านบ่
อืม
มีผู้เฒ่าบ่ล่ะเรือนเจ้า
อืมบ่ นี่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่ให้เช่าเพิ่นสิรื้อเฮ็ดใหม่
อืม
อืมอย่างงั้นแอมเว้าซะเลย ต่อไปนี่สิมีแขวยำข้าวบ่เป็นจั่งซี้ อยาก
บ่โลนได้ยายทิพย์แต่มันเสียวแป๊บๆแหม
อยากมีเงินอยากไปเฮ็ดแขวนั่นว่าคันเราไปใส่แขวปลอมเราสิยำข้าวได้บ่ซั่นนี่
ได้ได้
หึ
อีแดงอยู่บ้านข่อยตั้งเทิงถอนออกเบิดซุเล่มเลย
อืม
หมออันแม่ถอนออกเทื่อเดียวแหมมือเดียวเลยแม่ถอนเบิดปากแหม
อืม แม่น
ก็ยังว่าตุข่อยเงินมันเอาอีหามันจะเป็นต่างสากคักเนาะถอนออกเบิดซุเล่มเลยนี่ทั้งเทิงนี่แหม
มันมาใส่แขวปลอม
มันใช่เหี่ยปลอม
ยำได้ถนัดบ่บัด
ยำก็เว้าได้คือเฮานี่แหละมันใส่มาแล้วลองช่วงมันเขียววองมันปิดปากไว้ดีคือหยัง
อืม อืม บ่สิยำผักยำหญ้าแหลกบ่ซั่นนี่
ได้ได้ได้คือเก่า ไปกินคือเฮานี่ล่ะ
มันว่าข้อยละใจร้ายข้อยอยากมีเงินข้อยอยากไปเฮ็ดแขว ปวดเนี่ย
อืมจังได้วางเจ้าข่อยว่ากับมันมันหมอต่างสากบ่แดงจะได้ว่าเอาออกเบิดแต่เขาถอนเหลี่ยมสองเหลี่ยมก็เป็นอันตรายอีหามึงจักแล้วมันเอาของข่อยออกเบิดเท่านั้นนะ
คันยำไปถึง งาน
เที่ยเดียวออกเบิดเที่ย
บ่คันซุมสิใส่ฟันปลอมนั่นเขาเขาแนะนำให้ถอดออกหมดจ้ะ
อืมถอนออกหมดเลยสุเหลี่ยมเลยพร้อมกันนั่นแหมบ่ได้คนละมือแหมยายทิพย์
อืม อืม แต่ว่าแขวโคกนี่ต้องไปเอกซเรย์ก่อน
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วมันว่าถอนของข่อยออกเบิดสุเหลี่ยมเอาโลดนะ
อืม
พากันว่ากับมันว่าหมอพี่บาเนาะหมอก็บ่พอบาทผู้ไปเฮ็ดก็บ่พอบาททุกข่อยว่ากับมัน
แขวโคกนี่มันปลายประสาทมันอันนั้น
อืมตายประสาทนั่นเนาะ
เออเอกซเรย์ซะก่อน แล้วมาเบิ่งเฮาก็ห่อไปกินหม้องเฮ็ดงานน่ะ กับแจ่วกับผักนั่นน่ะ
บ่ต้องซื้อเด้อกับข้าวกับหยังกินหยังก็แล้วเพราะข่อยก็
อืม อืม
กินบ่หลาย กินคือบ้านเฮานี่แหมตำแจ่วลวกผักนี่
อืมมีไข่ก็ทอดไข่ต้มไข่ไป
แม่น ตำปลาแดกเป็นของ
อืม ชื่อแน่ได้โอเคน่ะแล้วมันกินนั่นมาก แนวเคยเลี้ยงลูกมาดีเนาะยาย
อืมๆ
มันก็กินมันก็ชินมัน
ลูกข่อยคือว่าเนาะ
มันบ่ได้กินแบบ มันกินแบบจั่งซี้ก็เฮาบ่เป็นอะ แต่ว่าก้อยมันกินได้ยาย
มีอ่อนมันยังกินข้าวเป็นตาแซ่บ เพิ่นเฮ็ดแข้วมาใหม่เนื้อแข้วเหล็กเพิ่น
อืม
มันก็เก็บผักขี้เหล็กต้มไว้ให้ไปก็ได้
อืมเก็บผักไปต้ม
มาอยู่เรือนเนาะ น้องให้มันบ่เฮ็ดดอก หยิบผ้า
อืม
เฮ็ดข้อยก็แบ่งไป น่าจำเหมือนปลาแห้งใส่บักม่วงไหม
อืม
ทั้งที่เอาไปตำให้บักม่วงแซ่บคือหยังนี่ยาย
อืม
มะม่วงส้มนะ
มองส่งก็มีนั่นนะตู่
ยังว่าเหรอยำๆแล้วก็ตำ ฝักๆแล้วก็ใส่ จ้าจ้ะ
เขาบ่เคยเฮ็ด
เป็นป่น เป็นป่นแห้งนะ
เขาบ่เคยเฮ็ดสิ
ปลาทูปลาหยังเราทอดๆแล้วบัดนี้เรามาบีตำใส่บักม่วงแหมสิแซ่บคือหยังอื้อ
อืม
ข้อยเฮ็ดจั่งซั้น คันป่นมันก็บ่กิน ข้อยเสียวฟัน
สิบนาทีแล้วต้น
อืม เจ้าแม่นบ่
อืม จ้าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
อืม